สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวณัฐการอินทวัฒน์ ครูนกกลางนะคะ ครูประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดชัยนาท เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ก็ครูนกก็มีสื่อ ชื่อสื่อลูกเต๋าเสี่ยงทาย ซึ่งจะมาสอนผู้ปกครองและนักเรียน ให้รู้จักสื่อผลไม้และรู้จักสีของผลไม้ และผักว่ามีสีอะไรกันบ้างนะคะ เช่น แอปเปิลก็จะเป็นสีแดง มะพร้าวแล้วก็มีบอกสีเขียว ข้าวโพดก็จะมีสีเหลือง ผักคะน้าสีเขียว กล้วยหอม สีเหลือง มะเขือเทศ สีแดง ค่ะวิธีการเล่นนะคะก็จะทำง่ายๆคือให้ผู้ปกครองทำให้เด็กนักเรียนดูโดยการโยน อย่างเช่นได้ผักคะน้านะคะ ก็จะบอกนักเรียนว่าผักคะน้ามีสีอะไร แล้วก็โยนสลับกันไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้ ผลไม้คือมะพร้าวก็จะมีสีเขียว ก็จะสอนให้เด็กรู้ว่า ผักและผลไม้ชนิดใดๆมีลักษณะอย่างไร แล้วก็มีรสชาติอย่างไร สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผู้ปกครองก็สามารถนำไปประยุกต์ทำได้อย่างเช่นของที่มีที่บ้านนะคะ เช่นลังเราก็สามารถนำมาทำเป็นหรือไม่เราก็จะวาดรูปเป็นผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยให้เด็กดู แล้วก็ บอกเขาว่าเป็นผักสีอะไรหรือไม่ก็ เป็นใช้ชีวิตในประจำวันโดยการไปตลาดหรือไม่ก็บอกว่า ผักชนิดนี้ชื่อผักอะไรมีสีอะไรหรือเราอาจจะพาเด็กๆไปตลาดไปเจอผลไม้เช่นกล้วยหอมก็จะบอกว่ากล้วยหอมมีสีอะไรและมีรสชาติอย่างไรค่ะ สถานการณ์โควิดนี้นะคะคุณนกก็ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียน รักษาความสะอาดเช่นการล้างมือ จากการไปหยิบจับสิ่งของภายนอกมาก็ขอให้ล้างมือใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้งค่ะเพื่อความปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ